สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการลองซิลิโคนนะครับ ซึ่งการลองซิลิโคนนี่จากที่เราแกะการ์ดจอของหลายๆท่านนะครับ ก็จะมีลองมาทั้งน้อยไปมากไปเยอะเกินไปเยอะมากนะครับ บางตัวนี้เยอะจนแบบ เหมือนมีซิลิโคนเท่าไหร่นี่คือยัดหมดหลอดนะครับ ซิลิโคนก็จะมากองอยู่แถวๆนี้นะครับ การลองซิลิโคนรู้สึกเราที่เรากองมาได้ก็จะมีอยู่3แบบนะครับ แบบแล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะครับ เอาเป็นแบบของทางร้านก่อนนะครับ ทางร้านนะครับ ทางร้านก็จะลองแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นของทางร้าน เราก็จะลองลักษณะแบบนี้ แป๊บนึงนะครับ เราจะลองประมาณขนาดนี้นะครับ เม็ดเท่าประมาณเม็ดถั่วน้อยๆนะครับ ถั่วน้อยๆเม็ด คือเราลองให้ดูกันนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะแค่นี้เองครับ เพราะว่าที่เราบีบไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่ซิงค์ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีแรงกดเองครับ แล้วตัวซิลิโคนเขาเนี่ยก็จะขยายตัวไปนะครับ เดี๋ยวเราลองแบบนี้แล้วลองมาขันกันให้ดูนะครับ แล้วก็ทำการคลายน็อตกันดูอีกทีนะครับ ว่าซิลิโคนจากหน้าสัมผัสของตัวชิปการ์ดจอเราเนี่ยมันแบะไปทางไหนบ้างหรือมันไหลไป จนเต็มกระจกหรือเปล่านะครับ โอเค การ์ดจอตัวนี้ที่เรามา <laughs> เป็นตัวอย่างนี่คือเป็นการ์ดจอตัวที่ชิปแรมเสียนะครับ ซึ่งเราทำการซ่อมชิปเสร็จไปแล้วนะครับ ภาพออกใช้งานได้แล้ว แต่เราก็เลยเอามาทำเป็นคอนเทนต์ต่อเนื่องเลยนะครับ คอนเทนต์ต่อเนื่องเลย โอเค แล้วก็ล็อกน็อตให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะพอล็อกน็อตแน่นเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่า พอเราลองกันแบบวิธีที่1อันนี้วิธีของทางร้านนะครับผม เราก็ล็อกน็อตให้แน่นเหมือนเดิมครับตอนนี้เราแน่นแล้วนะครับ สายพัดลมเราไม่ใส่นะครับ เพราะเราไม่ได้ลองนะครับพอเราลองซิลิโคนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะแกะมาดูนะครับ ว่าตัวกระจกกับตัวซิลิโคนเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ แกะดู เห็นไหมครับ การลองซิลิโคนที่มันจะดีนะครับ มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือเวลาเรากดไปแล้วเนี่ย มันต้องแบนออก คือดันออกมาให้หมดเลยครับ ดันออกมาให้หมดเลยครับ อาจจะมีเหลือซิลิโคนอีกนิดหน่อยนะครับ ที่อยู่ขอบข้างๆนะครับ ก็คือหน่อยเดียวนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือหน้าสัมผัสเนี่ยครับ <laughs> หน้าสัมผัสนะครับ คือตัวซิลิโคนเนี่ยต้องดันออกจากกระจกไปให้หมดนะครับ คือต้องไม่เหลือซิลิโคนทิ้งไว้ ถ้าเกิดมีการมีซิลิโคนทิ้งไว้นะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณพวก เคสประมาณรอง thermal pad หนาเกินไปนะครับรอง thermal pad หนาเกินไปนะครับ ตัวซิลิโคนมันจะไม่ปาดออกสนิทนะครับ กล้องอะไรเนี่ยซูมโอเค กล่องมันซูมนะครับ ก็คือมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ คือแบนราบออกไปนะครับ แบนราบออกไปแบบนี้ อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้ ตัวมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้คือการลองซิลิโคนที่ดีนะครับ คือเราต้องแบะออกไปหมดซิลิโคนต้องไหลออกไปข้างๆนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีของทางร้านนะครับ และก็จะมีวิธีที่ลูกค้าเราแนะนำมานะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้นะครับผม ก็คือเขาก็จะบอกแนะนำเรามาว่าให้ลองแบบนี้นะครับ คือ แบบนี้นะครับ เหมือนกันเลย แต่ใช้ ตัวนี้ปาดนะครับ ปาด เพื่อว่าให้มันอยู่บนหน้ากระจกทั่วๆนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้รู้สึกว่ามันไม่ทั่วเนอะผมว่าแบบนี้รู้สึกจะเปลืองซิลิโคนด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่า มันปาดได้อีกทีไม่กี่ทีก็ติดแล้วนะครับ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ FC เราแนะนำมานะครับ ลักษณะแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเขาจะเรียบๆแบบนี้ ก็คืออาจจะต้องมีการฉลับนิดนึง อย่างนี้เขาบอกว่าแบบนี้จะถ่ายเทความร้อนได้ดีนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่เขาแนะนำเรามาอีกทีใช้แบบนี้นะครับ ปาดแล้วก็ลักษณะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเหมือนเคลือบผิวกระจกนะครับ พอเคลือบผิวกระจกแล้วเราก็ มาลองขันดูนะครับ มาลองล็อกน็อตดูนะครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนของแบบที่เราทำหรือเปล่านะครับ โอเคเราก็ทำแบบนี้ไปเลยนะครับ เอาแบบตรงๆให้ตรงน็อตนะครับ เพื่อว่าตัวซิลิโคนมันจะได้ไม่ฉลับไปไหนนะครับ วางให้ตรงรูน็อต ใส่น็อตประคองก่อนนะครับ ยังไม่ต้องใส่แน่น แล้วเราก็ล็อกน็อตให้แน่นนะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ล็อกน็อตแน่นเสร็จแล้วเราก็มาคลายดูตัวกระจกต่อนะครับ ว่า ตัวซิลิโคนที่เราขันไปเนี่ย มันแบนออกไปเหมือนกันไหมหรือออกไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องมาดูลักษณะซิลิโคนดูเนื้อซิลิโคนที่ติดกับกระจกนะครับ เป็นแบบไหน <laughs> ก็ เป็นลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเนาะ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาแบะๆเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ตัวซิลิโคนที่มันเกินออกมา มันก็จะแบะออกมานอกกระจก ส่วนตัวที่ถ้าใครสงสัยนะครับว่าเราทำไมกระบาดตรงชัวชิปแรมพวกนี้นะก็คือเราทำการซ่อมชิปแรม4ตัวนี้ครับก็คือมันเป็นอาการคือเปิดติดภาพไม่ออกนะครับเราก็เลยซ่อมตัวนี้มันก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็เลยจะมาลองซิลิโคนก็เลยเอามาทำเป็นตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะแบนคล้ายๆกันนะครับ2ตัวอย่างนี้ครับจากที่ผมเคย test อุณหภูมินะครับอุณหภูมิไม่ต่างกันนะครับไม่ว่าจะลองวิธีที่1หรือวิธีที่2นะครับ อุณหภูมิแทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยครับต่างกันตรงเดียวที่ว่าใช้แบบนี้จะค่อนข้างเสียเวลากว่านิดนึงคือปาดปาดปาดผมว่ามันจะเปลืองซิลิโคนหรือไม่เปลืองก็ แล้วแต่เราถนัดนะครับผมถนัดแบบแรกนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจปาดนะครับพอเรามาลองแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือแบนแบนแบนออกไปเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน เห็นไหมครับคล้ายๆกันเลย จะไล่กระจกออกเหมือนกัน แล้วก็วิธียอดฮิตเลยนะครับที่รู้สึกว่าชาวที่ส่งมาหาเรานี่จะหยอดกันมาเยอะนะครับ คือจะพอเวลาหยอดกันมาเราซ่อมทีนะครับโอ้โหเป็นวิธีที่ มีซิลิโคนเท่าไหร่นี่เทให้หมดนะครับก็จะมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เราเคยเจอกันประจำในวิธีเนี้ย แบบนี้เลยครับหยอดแบบนี้เลยนี่ไม่ต้องกลัวเปลืองซิลิโคนหลายๆคนจะหยอดกันแบบนี้นะครับ หยอดกันมาเป็นลูกแบบนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะครับแต่ก็เจอบ่อยนะเนี่ยเห็นไหมครับเป็นลูกเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาล็อกน็อตนะครับมาล็อกน็อตกัน วิธียอดฮิตเลยนะครับวิธีนี้รู้สึกจะใช้กันเยอะนะครับเพราะว่าเวลาเราแกะออกมานี่เราเช็ดซิลิโคนเป็นก้อนเลยนะครับคือไม่ว่าท่านจะหยอดเยอะขนาดไหนนะครับก็คือ มันก็จะไหลออกไปข้างๆหมดนะครับจนหรือว่าไปหล่อเย็นรอบนอกก็ไม่รู้นะครับคือคนที่ใช้วิธีนี้อาจจะคิดว่ามันไปหล่อเย็นด้านข้างนะครับ แต่ผม ว่าอุณหภูมิไม่ได้ลดลงนะครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยครับวิธียอดฮิตเลยนะครับเจอแกะการ์ดจอมาซ่อมนี่เจอแบบนี้เยอะมากนะครับเจอเยอะมาก เราล็อกน็อตเหมือนกันนะครับเราล็อกน็อตเสร็จแล้วเรามาแกะดูกัน ดูดิครับ <laughs> เนี่ยถึงเราจะหยอดเยอะขนาดไหนนะครับตัวหน้ากระจกมันก็เป็นออกแบบมาคล้ายๆกันนะครับคือตัวมันจะแบะออกไปนะครับเห็นไหมครับมันจะแบนราบแต่เราหยอดเยอะไปขนาดไหนครับซิลิโคนมันออกมาด้านข้างนะครับแล้วก็เห็นนะครับหนาออกเป็นก้อนๆเลยเห็นไหมครับ ก็ใครที่รื้อการ์ดจอมาลองซิลิโคนแล้วอยากจะรู้วิธีลองก็ลองตัดสินใจดูนะครับ <laughs> ว่าจะใช้วิธีไหนครับแต่วิธีนี้บอกเลยนะครับเปลืองซิลิโคนแล้วก็สิ้นเปลืองครับ บางตัวนี้เยอะกว่านี้นะครับโอ้โหบางตัวนี้ผมเช็ดเท่าไหร่ก็เช็ดไม่หมดนะเป็นก้อนเลยครับหนามากนะครับหนามาก อันนี้เป็นการ์ดจอพรีเซนเตอร์เรานะครับ เป็นพรีเซนเตอร์เรา แต่การ์ดจอตัวนี้ก็เลยเอามาทำคลิปเพราะเรากำลังจะรื้อลองซิลิโคนอยู่นะครับ แต่เวลาเราลองจริงๆนี่คือเราใช้ของ Kingpin นะครับ ใช้ของ Kingpin อันนี้รื้อจริงเลยนะครับ เพราะว่าอากีเป็นซิลิโคนถูกๆนะครับ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เปลืองเพราะว่าไม่แพงนะครับ หลอดหนึ่งแค่10 บาท อันนี้หลอดละ60 บาทนะครับ อันนี้หลอดละ800อ๋อหลอดละ990 บาทนะครับ ซื้อที่ห้างเซียรังสิตนะครับ อันนี้หลอดละ990 บาท อันนี้หลอดละ80 บาทนะครับ60 บาทหรือ80 บาทเนี่ยจำไม่ได้นะครับ อันนี้คนละราคานะครับ อันนี้ถ้าเราหยอดแบบวิธีที่3เนี่ยไม่ไหวนะครับ เปลืองมโหฬารนะครับ สิ้นปิดแล้วอีกอย่างมันก็แบะไปอยู่ข้างๆนะครับ คือมันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุนะครับ เราก็จะใช้วิธีที่1และวิธีที่2นะครับ แต่ทางร้านเนี่ยจะสันทัดวิธีที่1มากกว่านะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ ว่าท่านจะลองซิลิโคนแบบไหนนะครับ ส่วนทั้ง3อย่างเนี่ยผมเท่าที่ผมเคย test เรื่องอุณหภูมิมานะครับ ทั้ง3แบบผมว่าอุณหภูมิมันไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ วิธีที่1วิธีที่2ไม่ต่างกันนะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันไปเป็นหน้าสัมผัสตรงตัวชิปมากกว่านะครับ ก็ คนที่เข้ามาดูหรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูหรือว่าที่เป็น FC เราอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางการลองซิลิโคนก็ได้นะครับ ว่า ท่านนี่จะลองกันแบบไหนก็ลอง <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ จะลองแบบไหนก็ต้องเลือกเอาวิธีนะครับ แต่ของทางร้านที่เราทำเนี่ยเราลองวิธีที่1นะครับ วิธีที่2นี่มันผมว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลาปาดนะครับ เราก็บีบคือถ้าเราลองบ่อยๆจนเชื่อเราชำนาญแล้วก็เราจะรู้นะครับ ว่าเราต้องใส่ซิลิโคนประมาณไหนสำหรับตัวชิปการ์ดจอกระจกแบบนี้นะครับ ใหญ่น้อยขนาดไหนเราหยอดไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ไซส์นะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะต้องการรื้อการ์ดจอมาทำความสะอาดลองซิลิโคนเองนะครับ ก็ไปเจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปกันนะ รักกันนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะกันนะครับ สวัสดีครับ